จังหวัดมหาสารคามได้จัดงานประเพณีบุญพาข้าวลิงส่งเสริมการท่องเที่ยวและอนุรักษ์ลิงแสมที่มีจำนวนมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แห่งเดียวในประเทศ โดยเมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 2 เมษายน 2567 ที่วนอุทยานโกสัมพี อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม นายวิบูลย์ แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามได้เป็นประธานเปิดงานประเพณีบุญพาข้าวลิง ประจำปี 2567 โดยมีนายอำเภอโกสุมพิสัย หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และพี่น้องประชาชนชาวอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามเข้าร่วม โดยการจัดงานประเพณีบุญพาข้าวลิง หรืองานเลี้ยงอาหารลิง ได้บรรจุไว้ในปฏิทินของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เพื่อเป็นการอนุรักษ์ลิงแสมให้มีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีตามธรรมชาติ ส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอโกสุมพิสัย และเพื่อเป็นการหาทุนเป็นค่าอาหารให้กับลิงแสมโดยนำรายได้จากการจัดงานจัดหาอาหารให้แก่ลิงตลอดปี พร้อมทั้งเป็นการอนุรักษ์ประเพณีของอำเภอโกสุมพิสัย ในการเลี้ยงลิงแบบประเพณีท้องถิ่นอีสาน และช่วยลดการขาดแคลนอาหารของลิงในช่วงฤดูแล้ง โดยวนอุทยานโกสัมพีเป็นพื้นที่ที่มีสภาพป่าที่อุดมสมบูรณ์ ตั้งอยู่ในเขตชุมชนเทศบาลตำบลหัวขวาง มีเนื้อที่ 125 ไร่ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอโกสุมพิสัย ในอดีตเรียกบริเวณที่แห่งนี้ว่าบุ่งลิง หรือหนองบุ่ง เพราะมีหนองน้ำขนาดใหญ่ และฝูงลิงแสมอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก โดยเชื่อว่าฝูงลิงแสมเป็นลิงของเจ้าปู่ที่สถิตอยู่ณศาลเจ้าปู่ตา และองค์พระมิ่งเมือง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง เป็นที่เคารพสักการะของชาวอำเภอโกสุมพิสัย และอำเภอใกล้เคียง โดยต่อมาเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2519 กรมป่าไม้ได้ประกาศจัดตั้งเป็นวนอุทยานขึ้น ถือเป็นสถานที่ที่มีฝูงลิงแสมขนสีเทาและขนสีทองจำนวนมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และแห่งเดียวในประเทศครับ
แซ่บบ่แซ่บบ่
อันไหนเอามาจากวัดเนี่ยครับ